สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องการใช้แบบรูปในการลบ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการใช้แบบรูปในการลบในการหาผลลัพธ์ได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลัพธ์การลบโดยใช้แบบรูปการลบได้อย่างถูกต้อง และข้อ สาม เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน นักเรียนลองพิจารณาโจทย์การลบต่อไปนี้ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น ลบกับ แปดหมื่น จะได้เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนหลายคนคงใช้วิธีนี้ในการลบอย่างแน่นอนครับครูเชื่อว่า คือการนำ หนึ่งแสนสองหมื่น มาตั้งลบกับ แปดหมื่น ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ คือการใช้วิธี การใช้แบบรูปในการลบคิดครับ จะช่วยให้นักเรียนสามารถคิดโจทย์ลักษณะนี้ได้เร็วขึ้นครับ การใช้แบบรูปในการลบ ให้นักเรียนพิจารณาการลบดังต่อไปนี้ครับ สิบสอง ลบแปด เท่ากับสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบแปดสิบ เท่ากับสี่สิบ หนึ่งพันสองร้อย ลบแปดร้อย เท่ากับสี่ร้อย หนึ่งหมื่นสองพัน ลบแปดพัน เท่ากับสี่พัน และ หนึ่งแสนสองหมื่น ลบแปดหมื่น เท่ากับสี่หมื่น นักเรียนเห็นความสัมพันธ์อะไรไหมครับ ความสัมพันธ์นั่นคือ นักเรียนลองพิจารณาแต่ละจำนวนครับ เริ่มต้น สิบสอง ลบแปด เท่ากับสี่ ใช่ไหมครับ ต่อมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบแปดสิบ คำตอบเท่ากับสี่สิบ ทีนี้นักเรียนลองพิจารณาคำตอบครับ นักเรียนจะเห็นว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มีศูนย์หนึ่งตัว แปดสิบ มีศูนย์หนึ่งตัว และคำตอบ สี่สิบ ก็มีศูนย์หนึ่งตัว ใช่ไหมครับ นั่นก็คือ คิดง่ายๆ คือนำ สิบสอง ลบกับแปด เท่ากับสี่ แล้วเติมศูนย์เข้าไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็จะเท่ากับสี่สิบ นั่นเองครับ ต่อมา หนึ่งพันสองร้อย ลบกับแปดร้อย วิธีการคิดก็คือ นำ สิบสอง ลบแปด เท่ากับสี่ แล้วเติมศูนย์เพิ่มเข้าไปอีกสองตัวครับ ต่อมา หนึ่งหมื่นสองพัน ลบกับ แปดพัน นักเรียนจะเห็นว่า หนึ่งหมื่นสองพัน และ แปดพัน มีศูนย์สามตัวใช่ไหมครับ นักเรียนก็นำ สิบสอง ลบแปด เท่ากับสี่ จากนั้นเติมศูนย์ต่อท้ายที่คำตอบสามตัว คำตอบก็จะได้เท่ากับ สี่พัน นั่นเองครับ ต่อมา หนึ่งแสนสองหมื่น ลบกับ แปดหมื่น นักเรียนจะเห็นว่า หนึ่งแสนสองหมื่น และ แปดหมื่น มีศูนย์อยู่สี่ตัวเห็นไหมครับ นักเรียนก็นำ สิบสอง ลบ แปด เท่ากับ สี่ จากนั้นเติมศูนย์ต่อท้ายไปที่คำตอบอีกสี่ตัว คำตอบก็จะได้เท่ากับ สี่หมื่น นั่นเองครับ ข้อสังเกต คือการนำ สิบสอง ลบ แปด เท่ากับ สี่ แล้วเติมศูนย์เท่ากับจำนวนศูนย์ของแต่ละจำนวนที่ลบกันนั่นเองครับ ต่อไปเราลองมาทำตัวอย่างการหาผลลบโดยใช้แบบรูปการลบกันครับ ตัวอย่างแรก เก้าพัน ลบกับ หกพัน วิธีการก็คือนักเรียนนำ เก้า ไปลบกับ หก ครับ จะได้เท่ากับ สาม จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่า เก้าพัน และ หกพัน มีศูนย์ สามตัวใช่ไหมครับ ดังนั้นคำตอบของเราก็เติมศูนย์เพิ่มไปอีกสามตัว คำตอบก็จะได้เท่ากับ สามพัน นั่นเอง ต่อมา หนึ่งแสนห้าหมื่น ลบกับ หกหมื่น นักเรียนจะเห็นว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น มีศูนย์ สี่ตัว และ หกหมื่น ก็มีศูนย์ สี่ตัวใช่ไหมครับ วิธีการก็คือนำ สิบห้า ลบกับ หก เท่ากับ เก้า จากนั้นเติมศูนย์ต่อท้ายไปที่คำตอบอีกสี่ตัว คำตอบก็จะได้เท่ากับ เก้าหมื่น นั่นเองครับ ต่อมา สองล้านสี่แสน ลบกับ หนึ่งล้านหนึ่งแสน นักเรียนจะเห็นว่า สองล้านสี่แสน และ หนึ่งล้านหนึ่งแสน มีศูนย์ ต่อท้ายอยู่ ห้า ตัวใช่ไหมครับ วิธีการก็คือนักเรียนนำ ยี่สิบสี่ ลบกับ สิบเอ็ด จะได้เท่ากับ สิบสาม จากนั้นเติมศูนย์ต่อท้ายไปอีกห้าตัวครับ คำตอบก็จะได้เท่ากับ หนึ่งล้านสามแสน ครับ และตัวอย่างสุดท้าย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ลบกับ ห้าพัน นักเรียนจะเห็นว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน มีศูนย์ตามท้ายอยู่ สาม ตัว และ ห้าพัน ก็มีศูนย์ต่อท้ายอยู่อีก สาม ตัวใช่ไหมครับ วิธีการก็คือนักเรียนนำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบกับ ห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จากนั้นเติมศูนย์ต่อท้ายไปอีก สาม ตัวครับ คำตอบก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น ครับ จบแล้วครับนักเรียน เป็นไงกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ